กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต่ายสิพามากิน
ตอน สวยๆเฮาก็สิมากินส้มนำกันพี่น้องเอ้ย
ให้พี่น้องได้เบิ่งทำการพี่น้องเอ้ย่นี่
ส้ม แม น อืม กินส้มหมักม่วงแล้วก็หมักข้อพี่น้องเอ้ยหมักดำๆเป็นหน่วยเป็นหน่วยนะคือหมักข้อเนาะน้องอันเนยลุยแล้วสบายดีป้าลุงอีละ
เฮ้ยดิปลาลุงมันไม่ลอย
เอาไว้ สบายดีป้าลุงไว้ไว้
อื มใส่ผู้เดียวเลยเบิดสองสามเตียงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ร้านกินอะไรของมันส้ม
เราอย่ากินลายเด้อมันสุกมาเด้อ เราอย่าคุยแห้งเด้อมันสิเผ็ดเด้อล่ะเด้อ
อืม
อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินสมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้อง
หมักม่วงพี่น้องเลย อันนี้คือเอามาแต่บ้านนั้นพอแหละแก่งเกาะพอแล้วเห็นอยู่ในตลาดแก่งเกาะ พืชเมื่อนแล้วเนาะตลาดข้ามเถา
อืม ไม่ละ
ข้ามเขาข้ามเถาบ้านข้ามเถาข้ามเถาดงมอน เมืองจำพรไปละ
นี่ เอฟ ซี เพิ่นว่ามันอยากเฮ็ดคือบ่รีวิวบ้านคำถามให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า
เนาะ
แม่นเป็นเป็นบ้านของเพิ่นเพิ่นว่า
โอ้แปลว่าเฮากำลังรีวิวพี่น้องเอ้ยเฮากำลังสิเข้าตลาดนั้นนัดยามแมลงนั่นแหละ เฮาก็ถ่ายได้นาทีหนึ่งเพราะว่าเขาจะเปิดเพลงสนั่นเฮาก็เลยแบบ ถ่ายต่อบ่ได้ จำเป็นได้ลบพิมพ์ซื่อๆ
ยังบ่ทัน
อืมลองเรียนไปละ
อืม
อืมอร่อยละ อืม แซ่บๆ เอออันเผ็ดป่ะ
อืม
เนยเผ็ดเนยเผ็ด ป้าบ่าวตายนั่งกินอยู่ผู้เดียวบัด อันเนยก็ยาเลย
เลิกจากปากไปด้วย
เนยก็ยาแล้ว มาขอมันเป็นตะกินเหมือนมันหนาวบ่เลยผมขอนี่
นะสีแบบที่
อืม
บ่เปิดกล้องหน้าวะ
โอ้ยพี่น้อง
บ่คือบ่เปิดกล้องหน้า
เด้งใจวายบ่กล่องลางงามกว่า
คอสุก
กล่องหลามบ่ค่อยงาม
อืม
อืม
โอ้ยหลานสาว
อืมมาขอกระแสไปเลย น้องแก้มบุ้มมาแต่ใส่
อืม ไปหอดใครเจ้าเหตุก็ไปหอดเป็นเรื่อง
สบายดีป่ะลุงไว้ล่ะ
ในรักปีกหัน
สบายดีป่ะลุง
ในกันหัน
อืมอืม
ป้าลูกไปหอดบอนบอนแล้วก็ไปห
มาแม่เป๊ก
มามา
อดของงาน
แม่เป้งมาแม่เป้งมา
มามา กินน้ำก่อน
เออแม่เป้งไปน้องเอ้ย
ค่ะ อ่าได้ลูกหลาค่ะ
<laughs>
จะอ่อนแอ
เป็นบุ้ม
นั่ง
มาเด้อพี่
เออ
ลงละ
น้องเด้อ
เอ้ยแกมบุ้มไอ้รักกันนั่งลงลูก
ผมไปนั่งทางแม่ใหญ่ผมก็ได้
อืมอืม
โอ้ป่าทาหาย
ทุกวันก่อนอ่ะ
เราสบายดีป่าลุงแล้ว
บายดีแล้ว
ได้ป่ะลุง
อืม
จักรอบแล้ว
รอบที่สอง อืม
นางขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย สาวหัวแตก
โดยโดย
บ่ตายเมื่อบ่เหมือน
มาละ
อืม
ยับขึ้นเทิง สบายดีพี่น้อง
อืม
น้ำมันเข้าตู้เย็นนั่นเนาะมันจะออกง่าย
นั่นละ
เฮามาแต่บ้านหยาเลย
อืมยังมีบักข้อเนาะยามนี่เนาะ
แม่
ยามนี้ยังมีบักข้อ
บัวกับหลังนะ
อืม อืม
เมื่อนั้นบ่ตายเด้อ
มาเคาะมาเคาะซุกไปดินเย็น
อันไหน
อันเนยว่า
มาข้อกับมาข้อสู
บักข้อสุกบ่
อืม
โอ
เนยเอ้ย้เมื่อนั้นบ่ตายเด้อ
เอ็นคักเลย
บ่ตายเอาบ่เพเกียนแอลมา
ถามเราก่อนว่าเราสิเอาอยู่บ่
เอาเมื่ออยู่บ่
อย่าอื้ออื้อล่ะ
หาบิวบ่
สาวเนยเพิ่น
เขาอยากจะอะไรอย่างแม่เนยแม่เนยตายโลด
เมื่อฮอดพ่อแม่เนยเด้ ว่า
อืม
ย่านสาวบิวก็สิอุ้มน้องขี่รถอยู่
ม่วง
จะสิไปหามันใช้แล้วแม่เนยก็ได้บ่มีแล้ว
เขาบอกเอามาส่งบ่
โอ้ย นะ
เอ้ยสำงามแท้
น้าสาวเพิ่นก็บ่ไปนำอีก
คนเพิ่น
เฮ้ยจะบิวอ่ะที่เขาก็อยู่
เมื่อเด้
อืม
อันยังมาลูกอ่ะอืมหย่อนขาลง หย่อนหย่อนขาเอง
เอามือเดียวก็แหวะออกเลย
อืม
เอาเงาะงบ่เป็นอะไรคือบิว
เพิ่นยังบ่เคยมีน้อง
จะบิว เงาะเงาะไงจากบนโทษจับมันปั๊มมันนอนลงมันบ่
มันคนบ่มีน้องเนาะ
ผู้นั้นมันแห้งคือผู้ชายนะ
กุ้มมันนอนลง
คุมลงนอนทั้งแห้งแล้วลองหน่อยเลย
จับ จับเอาโทรศัพท์มันมาเบิ่งว่าไงคือหันเนาะ
อืม
<laughs>
นะ
สีข้าง
เอื้อยก็ได้
นี่ก็
สีข้าง
เอื้อยก็ มันก็บ่ให้เบิ่ง
ยัง
เนี่ยค่ะ
มันก็ยังดอกไม้อย่าง
อืม เออออก
เอาข้าวไว้ให้
<laughs> แค่มันเข้าหัวเลย
ต้องติดไม้ใส่ปากแล้ว
อืม
เนาะ ติดไม้ใส่คอเสือนะเสียงกินเพิ่นจะสิได้เห็นได้ยินนำหั้นนะ
อ่าอื่น
ยังจั่วจั่ววะ
อันนี้ อันนี้ได้ยินแต่เฮาเสียง
เวลา
เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
เวลาเอื้นน้ำลายเนี่ยเพิ่นก็ได้ยินเสียงออกๆอยู่ในคอนั่นบ่
<laughs>
เห็นแต่เขาเจ้าใส่เนาะ
ยำไก่เชียงดังกุกกัว
จักไม่นะจักอะไรบอก
อ๋อ บ่แพง
ทำไปลองทำมึงอ่ะ โอ้อย่าว่าว่าบ่แพง
บ่
อันหนึ่งสองพันปลายจริงๆเขาจะว่า
ว้าเว้าได้แก
เออ
ที่ว่าพ่อใช้ข้ามเราเห็ดตอนนั้นได้ใช่ไหม เห็ดกับพันตีบอกเอาติดไม้ใช่
เฮาอยากได้แบบนี้แก็บซื่อๆเฮาบ่อยากได้เป็นสาย
เฮาเฮาสิถาม
อืม แบบ
<laughs> นะแบบเบ็ดแก็บ
อันนี้เก็บอะไรเห็นมันเห็นพอใช้ข้าม
หล่นบุรุษเลย
บ่
เอามาติดให้พันตีถอดตะกี้
มันหล่นบุรุษ
อ๋อ
อันนี้เก็บไว้
เห็นแต่เขาเจ้าใส่
ไปตอกมาลงหลัง เอาหนังแบ้ไว้แบ้ไว้
แต่เท่ว่ะ
อืม
อืมงามบ่เรื่อง
อืมอย่าไปท่าสิ
อ่ามือนางคืองามแท้สบายดีปะลุงและในมือน่ะเบิ่งดูปะลุงเบิ่งดู
สบายดีป้าลุงอื
อืม อืมหนุกตรงแน่แล้ว
ม
เมื่อกี้ไม่ได้เอียงขาง อืมมืองามเบิ่งดูเอา
กินลูกหลานกินมังม่วงก็กิน
อันลั่นอยู่มือ อันไปให้อามึงดู
อืมเนาะ
อืมมืออันจับกิโลได้นี่
<laughs>
มือจับโลก
ปากได้ปากจับยังปาก
ปากนี่จับของกิน <laughs> ของอัน บ่มี มันยังเหี่ยวยัง
แซ่บบอ
แซ่บ
แม่นได้แล้วแม่เนาะ
แซ่บบ่คะ
แซ่บค่ะ แดงอร่อน
แซ่บก็กินเข้าไปเลยค่ะ
ให้มันก่อนเลยนะคะ
ตอนนี้ก็อยากว่า
อัน
โอ้ยอยากเนี่ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แกะแกะแกะมันกัน
เฮาอยากเด้ เฮาสิยื้อเอาดอก เฮาอดบ่ได้พี่น้อง
น้องแดงจริงๆให้มันก่อนเลย
เห็ดตาสมตาวาน
ตาหวาน
อืม
ค่อยมากินเจียว
แกบักข้อบักข้อเดี๋ยวในมันออกอยู่บ่
บอกกินเลย กินเลย
<laughs>
ห้ามบอกกล้าคืนเพราะว่าในมันใหญ่
อืมบ่ต่างแห่งกลืนลายเนี่ย
เงินมันยังไง
ชาวหน่วย <laughs> บาทเดียว
ทำไมมา
บา
<laughs>
ข้อเลย
ทชาวหน่วย
บ่แม่น มาคอดตอนน้องส่งน้ำหน้านะน้องตาลเห็ดอันโอ้ย
แม่น
โคตรฟู
บ่วงหนึ่งนะใส่ได้เป็นเศร้าหน่วย เศร้าเศร้าใน
ชิบหาหน่วยชาวหน่วย
อืม
บ่มีหมองใส่เลยบวกบวกใหญ่
บักข้อก็แซ่บแซ่บ
แม่น
อืมน่าจะแซ่บ
สวยมากเลยกินสดมาเนาะพี่น้อง
แม่น
อื
ทำหน้าเป็น
ม
อืม เป็นรังจะเป็นรังจะปลาลุงติ
ก่อนก่อนบ่าวตายสิเมื่อ เพิ่นก็สิได้กินสมซะก่อน
สาเนยก็กินสมคือคือหยังได้สาเนย
กินหนาจะปลาลุงนะติ
อืมเยี่ยมสักปะลุงอีก
เมื่อบิวเห็นแล้วนี่อ้าอยู่ในอันในกล่องบาตาย
มึงลองวิ่งไปลงกดเบิ่งเจ้าของอีกเด้อ
อืม มาพริกมาพริก
ลองวิ่งวะ จะแม่เรียน
อืมเก่งเก่งเก่ง
ลืมบอกไว้
พากันไปลองเมื่อตึกแห่
ให้เพิ่นจับให้เพิ่นจับโทรศัพท์ให้เพิ่น มาแล้วเพราะว่า หวานแฮแล้วเพิ่นขึ้นมา <laughs> ว่าเบิ่งเจ้าของ
อ้าว มันจะมันเป็นยังไงอ่ะไปเบิ่ง ขนาดเจ้าของยังอยากเบิ่งเจ้าของปานน่ะคนอื่นบ่อยากเบิ่งเฮาอู้ยน้องพี่น้อง
แม่
ขอฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้องเด้อบทสุดซ่องอะไรเนาะ
แม่น
ฝากให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยพอได้มีกำลัง
แม่น
ต้องน้องอะไรนำเด้อพี่น้อง
ใจสู้ต่อพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก
เอาหมูไป
เห็น
เห็นแต่ก้น
เฮ็ดยัง ลกผมงอกบ่
แล้วลูกเหมือนด้วยจังนาที
แม่มันก็แย่ เป็นตากล้อง
เห็นแต่คนงงงงงอยู่
ไปเด้อนะ
อืมป้ามาขอให้ฉันมากินเลยสิ
มามามายาย
จากหน้าใหญ่แน่
ป้าโธ่ ใหญ่มีมาข้อกินเลยใหญ่ อันเนยกินหมักม่วงทุกวันเมื่อวานก็กินหมักม่วง บ่เนย แซ่บบ่ร้อย
อืมพอละมันสิเพชร
แซ่บบอกเขานะแม่
แซ่บบ่ แซ่บบ่หอมนะ
บอกเขานะแม่ว่าแซ่บ
หอมเนี่ยหอมเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยไปไกลอีกกล้องเขาไม่หยอกเขา
เนย
ไปใส่เลยวะแดงปุดๆไปใส่
ไปจังเฮือน หาก็มาแต่จังหันนั่นนั่นน่ะ เพิ่นว่าขึ้นมาสิฮอดเฮือนแล้วมันลืมติบข้าวพุ่นน่ะ
มันลงจังหันเจ้าไปลงจังหันบ่ เลยลง เมื่อวานเนี่ยเด้
จะลงเองใคร
โอ้ยลงซองเมื่อเลยได้
ถามหา
มันลงใคร
นางลง
บ่ให้ไผลงนะนาง
บอกให้ลง ลง
เราก็ต้องทำหาเราเจอ
สิลงเอง เพิ่นจมว่าสิขึ้นมาฮอดทั้งเฮือนก็ยังลืมติบข้าวอยู่พุ่นน่ะ
อืมบ่ตายเฮ็ดพี่น้อง
กลับลงไปอีกพุ่น ป้า โพดโพว่าตายพี่น้อง
นาทีเหรอวะ
บ่งามเลย
จักนาที
เห็นแล้วว่าใครอยากเห็นอะไร
โทษโทษ อืม
รับตาหน่อย
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาหัวเลยเนาะพี่น้องบ่าวต่ายก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง สบายด
สบายดี
ี